ได้แก่ พระพุทธเจ้าหนึ่ง พระปัจเจกพุทธเจ้าหนึ่ง พระอรหันต์หนึ่ง พระเจ้าจักรพรรดิหนึ่งทั้งสี่ประเภทนี้เป็น ผู้ควรแก่การสร้างเจดีย์หรือเป็นปูชนียวัตถุปูชนียสถานไว้สำหรับกราบไหว้บูชา นี่การที่เขาสร้างเจดีย์หลังนี้ขึ้น เพื่อบรรจุอัฐิธาตุของแม่ชีแก้วนั้นแม่ชีแก้วพูดตามภาษาของธรรม ไม่เอากิเลสมาแย่งมาชิงมากีดมาขวางก็พูดว่าแม่ชีแก้วนี้ก็คือพระอรหันต์คนหนึ่ง องค์หนึ่งนั่นเองอัฐิของแกได้กลายเป็นพระธาตุ อย่างละเอียดละออประจักษ์ใจให้เห็นแล้วทางสายตาประชาชนทั่วๆไป ทางด้านจิตใจก็สิ้นเสร็จลงไปแล้วตั้งแต่พ.ศ. 2495 เป็นปีที่แกผ่านพ้นอุปสรรคแดนนรกของวัฏจักรไปเป็นเวลาจนกระทั่งถึงบัดนี้นานมาแล้วแหละ นี่อัฐิของแกเวลา ล่วงไปแล้วก็ได้กลายเป็นพระธาตุขึ้นมา นี่แหละจึงว่าเป็นผู้สมควรที่จะก่อเป็นเจดีย์ขึ้นมา ให้ประชาชนทั้งหลายได้กราบไหว้บูชา คำว่าอรหันต์นั้น ไม่นิยมว่าเป็นหญิงเป็นชายเป็นอยู่ที่ดวงใจของผู้สิ้นกิเลสด้วยอำนาจวาสนาบารมีของตนที่สร้างมา เมื่อเข้าถึงจุดเต็มที่แล้วก็เป็นพระอรหันต์ขึ้นมาจิตของผู้หญิงจิตของผู้ชายไม่นิยม นิยมถึงจิตดวงนี้เป็นจิตที่บริสุทธิ์หลุดพ้นเรียบร้อยแล้วเป็นจิตของพระอรหันต์ นี่แม่ชีแก้วก็เป็นบุคคลคนหนึ่งที่เป็นคนสำคัญ ทราบกันมาเป็นเวลานานแล้วแหละให้ท่านทั้งหลายได้ทราบเสียว่า พุทธศาสนานี่คือตลาดแห่งมรรคผลนิพพานสดสดร้อนร้อนไม่มีคำว่าครึว่าล้าสมัย ดังที่กิเลสมันกีดมันขวาง ปิดตันเอาไว้ว่าผู้บำเพ็ญธรรมนี้จะไม่ได้อรรถได้ทำบำเพ็ญบุญไม่ได้บุญทำบาปมอมแมมขนาดไหนจนจะตกนรก อเวจีทั้งเป็นมนุษย์อยู่นี้ก็บอกว่าทำบาปไม่ได้บาปนี่เป็นเรื่องของกิเลสเรื่องของหลักของธรรมท่านพูดโกงไปโกงมาท่านไม่ <coughs> มีการล่อลวงต้มตุ๋นไกลๆทั้งนั้น <coughs> เพราะฉะนั้นจึงพูด <coughs> ได้ตามหลักความจริงดังที่ว่านี้ แกได้บำเพ็ญธรรมมาตั้งแต่แกยังเป็นสาวอยู่โน้นเป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่มั่นเหล่านี้แหละ บำเพ็ญเป็นความรู้ที่พิสดารมากแม่ชีแก้วคนนี้ <coughs> เป็นความรู้ภายในจิตใจพิสดารมากถึงขนาด หลวงปู่มั่นนี่เวลาจะจากไปโอ้ยเราสงสารเด็กคนนี้คือแกนั้นตอนนั้นแกกำลังเป็นสาวอยู่ เราสงสารเด็กคนนี้ถ้าว่าเป็นผู้ชายแล้ว เราจะบวชให้เองเพราะท่านก็เป็นอุปัชฌาย์มาแล้วนี่ เราจะบวชให้เอง และเอาไปด้วยแต่นี้มันเป็นผู้หญิงลำบากลำบน ท่านก็ปล่อยตามเรื่องจะไปตามบุญตามกรรมอะไรก็แล้วแต่ท่านก็ปล่อยนั่นแหละ เสียดายท่านไม่ติดตาม หลังจากนั้นก็ท่านห้ามไม่ภาวนา เราไปแล้วนี้อย่าภาวนานะ ท่านห้ามเด็ดขาดเลยเดียวอย่าภาวนานะ แกก็ มีไปมีครอบครัวเย้าเรือน12-13 ปีนี่ละมั้งนะ เราก็ลืมจ้ะ ทีนี้อยากภาวนาเป็นกำลัง อยู่ที่ไหนก็ร้อนรนไม่ภาวนาอยู่ไม่ได้ เลยออก ลาสามีออกไปบวช เป็นแม่ชีแม่ขาวนี่แหละบวชไป ก็เลยไปภาวนาแต่แกบอกว่าการภาวนานี้ มันอยากภาวนาเหลือประมาณแล้ว ยาท่านหรือหลวงปู่มั่นท่านก็ห้ามไม่ภาวนาแต่อยากภาวนาเหลือประมาณเราก็เลยดื้อภาวนาแต่ระวังเอาว่างั้นคือเอาความระวังเข้าไปจับ ในความดื้อด้านของตน แล้วแกก็ภาวนามาตั้งแต่โน้นเรื่อยๆมาจิตของแกก็พิสดารมากทีเดียว จิตของแม่ชีคนนี้รู้สึกว่าพิสดารมากวันนี้จะเปิดให้พี่น้องทั้งหลายฟังเพราะคำนี้เราก็ไม่เคยได้พูดได้ อะไรให้ใครฟังที่มากมายนอกจากบรรดาลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดติดพันกันถึงเวลา ทำไปสัมผัสเกี่ยวกับเรื่องแกก็พูดให้ฟังบ้างเป็นธรรมดาวันนี้จึงเปิดเผยตามหลักความจริงให้พี่น้องทั้งหลายฟัง ก็เผอิญแกออกบวช ได้ เราก็มาพักอยู่ที่บ้านห้วยทราย พอว่าถึงปั๊บทีนี้แกก็ มาหาแล้วก็มาถวายตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหา ขอถวายตัวเป็นลูกศิษย์ลูกหาให้แนะนำสั่งสอน ทีนี้จากนั้นไปแกก็ไปเล่าเรื่องภาวนาให้ฟังสำหรับเราได้สะดุดใจแล้วตั้งแต่ พ่อแม่ครูอาจารย์มั่นท่านห้ามไม่ให้ภาวนาเวลาท่านจากไปแล้วอย่าภาวนานี่เราก็เข้าใจทันที ต้องมีเหตุผลนั้นสำคัญสำคัญพ่อแม่ครูอาจารย์ ซึ่งจะฉุดลากสัตว์โลกให้พ้นจากทุกข์ทำไมผู้ภาวนาควรจะพ้นจากทุกข์ได้ แล้วห้ามไปหาอะไร ท่านต้องมีอะไรแน่นอนที่จำเป็นอันหนึ่งซึ่งท่านจะต้องห้ามไม่ภาวนาก็พอดีได้ทราบเมื่อหลังจากเราไปพักที่นั่นแล้วแกก็ไปเล่าเรื่องภาวนาให้ฟัง เบื้องต้นแกก็บอกว่า หลวงปู่ท่านไม่ภาวนาเราเข้าใจทันทีแหละ ว่าไม่ภาวนาเพราะเหตุไรนั่น เพราะ มาพัก แล้วมาพักห้วยทรายแกก็พาบริษัทบริวารของแกส่วนมากจะไปในวันพระ ปีแรกเราจำพรรษาอยู่บนภูเขานี่แหละ ตะวันตกบ้านห้วยทราย แกก็ยกขบวนไปภาวนาพอไปภาวนาแกก็เล่าเรื่องความภาวนาของแกนั้นพิสดารมากเกินกว่าจะนำมาพรรณนาให้จบลงได้ นี่เราก็ได้อุตส่าห์พยายามตีต้อนเข้ามาสู่อรรถสู่ธรรมเพราะความรู้ความเห็นเหล่านั้นเป็นความรู้ความเห็นของญาณวิถีภายในจิตไม่ใช่ความรู้เห็นที่จะถอดถอนกิเลสเป็นความรู้สิ่งภายนอกเราก็ได้หักเข้ามาให้แกได้ภาวนาภายในจิตใจโดยวิธีการจะแก้และถอดถอนกิเลสเป็นลำดับไป แกยอมรับก็แนะนำสั่งสอนเรื่อยมา โดยทางที่ถูกต้องดีงามแกจึงได้ผ่านพ้นไป ปี 2495 นั่นแหละ 2494 เรามาจำพรรษาห้วยทราย 93 จำพรรษาที่วัดหนองผือเพราะเห็นคุณ บุญเห็นบุญเห็นคุณของพี่น้องชาวหนองผือเราซึ่งมีคุณมากต่อพระทั้งหลายตั้งแต่หลวงปู่มั่นลงมามีจำนวนมากเท่าไรขวนขวายมาเลี้ยงมาดูไม่อดให้อดให้อยากอะไรเลยทั้งที่ตลาด ในบ้านหนองผือก็ไม่มีแต่ท่านเหล่านี้เป็นผู้มีจิตใจกล้าแข็งไปด้วยศรัทธา ถึงไหนถึงกันหมดเป็นหมดยังเป็นอย่างทีนี้เวลาท่านมรณภาพไปแล้ว แล้วบ้านแดนก็แตกนี้ไปหมดจนจะไม่มีใครอยู่พอเราทราบเรื่องราวแล้วเราก็ย้อนกลับมาจำพรรษาหนองผืออีกเป็นปีพ.ศ. 93 นั่นแหละ หลังจากนั้นก็มาห้วยทรายมาก็จึงได้มาพบกัน แกก็ ได้ชี้แจงเหตุผลต้นไปให้ฟังทุกอย่างจนเป็นที่ลงใจแกก็ก้าวไปได้อย่างง่ายได้ อายุมาอยู่ 2494 พอ 95 แกก็ผ่านไปได้ตั้งแต่บัดนั้นจนกระทั่งบัดนี้นานตั้งเท่าไหร่ นี่ประวัติของแกนั้นเป็นเรื่องพิสดารเข้ากันได้กับที่พ่อแม่ครูอาจารย์ห้ามให้ภาวนา เวลาไปเจอกันกับเราถึงรู้ได้ชัดได้ชัดเราทราบไปแล้วตั้งแต่แกยังไม่เล่าทราบจากพ่อแม่ครูอาจารย์ที่ว่าห้ามไม่ภาวนาเวลาเราไปแล้วนี่เราก็จับจุดนี้ทันทีพอดีเรื่องนี้ก็ขึ้นรับกัน นั่นแหละถึงได้หักห้ามกันอย่างหนักทีเดียว แล้วแกก็ก้าวเดินตามอรรถตามธรรมที่แนะนำสั่งสอนก็ผ่านไปได้ กลายเป็น อรหันต์ขึ้นมาในปัจจุบันนี่แหละอัฐิธาตุนี้แสดงบอกอย่างชัดเจนว่าอัฐิที่จะเป็น พระธาตุใดนั้นมีพระอัฐิของพระอรหันต์เท่านั้นนอกนั้นไม่มีทางเป็นไปได้เลย นี่ตำรับตำราท่านก็แสดงไว้อย่างแจ้งชัด นี่แกก็เป็นที่ยอมรับในสังคมที่ใกล้ชิดติดพันกันมานานแล้วว่าแก เป็น หญิงประเภทใดจิตใจแกเป็นยังไงก็ทราบกันมาแล้วนี่พอเวลาแก <coughs> ล่วงลับไปอัฐิของแกก็กลายเป็นพระธาตุขึ้นมาให้เห็นอย่างชัดเจน นี่ละเรื่องมรรคเรื่องผลสำหรับผู้ปฏิบัติ อัตธรรมตามทางเดินของศาสดา ทางเดินของศาสดาได้แก่ธรรมทั้งหลายที่ทรงสอนโลกไว้แล้วไม่ผิดไม่พลาดใคร ปฏิบัติตามแล้วได้มรรคได้ผลเต็มกำลังความสามารถของตนเรื่อยมาจนกระทั่งปัจจุบันนี้ท่านจึงเรียกว่าอากาลิโกอากาลิโกธรรมไม่มีกาลสถานที่เวลา ใครทำดีเมื่อไหร่ได้ความดีโดยลำดับลำดาจนกระทั่งถึงความพ้นทุกข์ได้เช่นเดียวกันหมดนี่ แล้วก็ส่วนกิเลสก็เป็นอากาลิโกใครทำบาปความชั่วช้าละโมบเมื่อไหร่ก็เป็นบาปเป็นกรรมจนกระทั่งถึงเอาจนกระทั่งจมไปเลยก็จมไปได้เช่นเดียวกับการสร้างความดีงามเพราะฉะนั้นพี่น้องทั้งหลายขอให้ระมัดระวังเรื่องการสร้างความชั่ว สร้างไปแล้วกลับเป็นไฟมาเผาเราอย่างนี้ไม่สมควรอย่างยิ่งให้พากันสร้างความดีงาม นี่ก็เป็นสักขีพยานแล้วแม่ชีแก้วแก <coughs> ก็ได้สำเร็จมรรคผลเป็นที่พอใจอัฐิของแกก็กลายเป็นพระธาตุล้วนๆแล้วไม่มีใครที่จะ ประกาศต้านทานหรือกีดขวางได้ว่าไม่เป็นความจริง นอกจากปากหมูปากหมาปากอมขี้มันก็เห่าว่อว่อแว่แว่ซึ่งทั้งที่มันไม่เคยปฏิบัติอรรถธรรมแต่อย่างใดแต่มันก็ยกตัวเป็นเจ้าอำนาจบาทหลวงบีบบังคับไม่ให้มรรคผลเกิดขึ้นแก่ผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบตามทางของศาสดา มันจะเอาอำนาจนี้มากีดขวางมีเท่านั้นแหละ เรื่อง อย่างอื่นไม่มีมีแต่กิเลสมันกีดขวางธรรม ใครปฏิบัติดีมันไม่พอใจเพราะกลัวว่าจะหลุดพ้นจากเงื้อมืออำนาจป่าเถื่อนของมันไปเสียผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมันจึงสร้างขวากสร้างน้ำสร้างฟืนสร้างไฟสร้างสิ่งกีดขวางไว้ใน ความดำริความคิดอ่านคำพูดคำจาหน้าที่การงานของตนมันหักห้าม ในการที่จะไปสร้างความดีทั้งหมด มันเปิดทางให้ทำความชั่วเอาไว้ตั้งแต่ความคิดความปรุงการพูดการจาให้ชมเชยสรรเสริญเรื่องกิเลสตัณหาไปทั้งนั้นทั้งนั้น ไม่ให้ชมเชย การทำบุญให้ทานนี่เป็นเรื่องของกิเลสเขาเรียกว่าปากอมขี้ขี้โลภขี้โกรธขี้หลงอยู่ในหัวใจของคนมีกิเลสทั้งนั้นปากอมธรรมของท่านผู้บำเพ็ญธรรมล้อมได้แต่ธรรมเลยธรรมมาเป็นขวัญใจตลอดเวลาดังแม่ชีแก้วนี้ แกก็เป็นคนธรรมดาตั้งใจประพฤติปฏิบัติอาจทำจนกระทั่งถึงได้ถึงความพ้นทุกข์โดยสิ้นเชิงไม่มีทาง สงสัยเลยการที่เรามา บรรจุอัฐิธาตุของแกนี้ก็เพื่อคนประชาชนลูกหลานของเราในรุ่นหลังจะได้กราบไหว้บูชาเป็นขวัญตาขวัญใจแก่พวกเราทั้งหลายเพราะเป็นบุญเป็นคุณมหาคุณที่เราจะได้กราบไหว้บุคคลผู้บริสุทธิ์เช่นนี้เป็นสิ่งที่หาได้ยากมากไม่ใช่หาได้อย่างง่ายได้เลยวันนี้ก็เป็นวันมหามงคลของพี่น้องทั้งหลายที่ได้มาในงานนี้ โดยเสียสละหน้าที่การงานชีวิตจิตใจเวลาทุกอย่างทุ่มเข้ามาเพื่อบูชา อัตธรรมได้พบได้เห็นได้กราบไหว้บูชา อัฐิธาตุของแกที่เป็นพระธาตุแล้วยังจะได้ยินได้ฟังอัตธรรมต่อไปเพื่อเป็นการเบิกทาง แห่งความดีของตนให้ถึงความพ้นทุกข์ท่านทั้งหลายวันนี้เป็นผู้มีอานิสงส์มากตั้งแต่ตื่นนอนแล้วเอาย่อๆเพียงว่าตื่นนอนเท่านั้นแหละการขวนขวายเพื่ออรรถเพื่อธรรมเพื่อความดีงามทั้งหลายมาเกี่ยวโยงกับแม่ชีแก้วนี้ทุกหน้าทุกตาที่มานี้ได้คิดกันทั้งนั้นคิดว่าวันนี้จะได้ไป ในงานของแม่ชีแก้วแม่ชีแก้วตลอดเนี่ยที่จึงมานี่ผู้ไม่ได้มาก็ได้คิดถึงแม่ชีแก้วซึ่งเป็น กุศลเจตนาคิดเป็นมงคลแก่ตนเลยมาจนกระทั่งได้มาเต็ม บริเวณแห่งเจดีย์นี้ก็เพราะอำนาจแห่งเจตนาที่เป็นกุศล ฉุดลากท่านทั้งหลายให้ได้มา สู่สถานที่เป็นมงคลคือเจดีย์หลังนี้แล้วเราก็ได้กราบไหว้บูชาท่าน นับว่าเป็นขวัญตาขวัญใจนี่ละให้พากันถือท่านเป็นคติตัวอย่างแม้จะไม่ได้แบบท่านก็ตามแบบแม่ชีแก้วขอให้ได้แบบเป็นลูกศิษย์แม่ชีแก้วให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติขวนขวายหาความดีงามใส่ตน